สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้มาเจอกัน คุณครูจะมาชวนให้เด็กๆมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เอาละค่ะวันนี้จบแล้วนะคะ เปิดด้านหลังเลยลูก ด้านหลังหน้าสุดท้ายเลยนะคะ เจอแล้ว วันนี้เขาบอกว่าวันนี้ เรา จะจบด้วยการทำสมุดบันทึกของหนู นะคะ ที่เด็กๆทำมานะคะ ที่คุณครูพินสอนครูแต๋วสอนให้ทำสมุดบันทึก ด้วยตนเอง แต่ต้องถามผู้ปกครองก่อน ถามคุณพ่อคุณแม่ก่อน ว่ากระดาษนี้ใช้ได้ไหม เสร็จแล้วเอามาพับใช่ไหมคะ เอามาพับเสร็จแล้วถึงจะเอามาทำไมคะ หาปกมากระดาษแบบไหน ที่จะมาทำปกนะคะ ต้องหนากว่า ด้านในใช่ไหมคะ เหมือนกับสมุดหนังสือของนักเรียนเนี่ยล่ะลูก เสร็จแล้วมาประกบกันทำปก เย็บเล่มนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแม็กให้ที กดแม็กให้เดี๋ยวโดนมือนะคะ พอเสร็จแล้วหากระดาษมาทำอะไรคะทำขอบนะคะ ทำขอบติดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วด้านใน นี่ด้านในเห็นไหมคะเขาบอกว่า วาดภาพสมุดบันทึกนะคะ ที่ทำสำเร็จ หรือติดภาพถ่าย ออกแบบต่อเติมผลงาน แล้วเล่าเรื่อง จากผลงานให้เพื่อนฟังนะคะ สมุดบันทึกของหนู เด็กผู้หญิงเขาก็บอกนี่ของหนูนะเด็กผู้ชายเขาก็บอก เหรอไหนดูซิ นี่ไงด้านล่างเธอดูด้านล่างสิ ด้านล่างเห็นไหมช่วยประเมินให้เราหน่อย เขาบอกว่าเขาติดรูปเนี่ยรูปตัวของเราเองนะเนี่ยเห็นไหมคะแผ่นแรก พอมาอีกแผ่นหนึ่งเปิดไปอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมคะ หน้าหนึ่งอันนี้เพื่อนที่เรารักเพื่อนที่เรารัก ต่อไปคุณครูที่สอนเรานะคะ มีคุณครูอะไรครูแต๋วครูพิน เสร็จแล้วมีใครคะคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ทำเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เอามาให้เพื่อนดู เธอระบายสีซิในภาพรูปหัวใจเนี่ย ผลการประเมินเนี่ยตามลำดับ ความพึงพอใจ เธอพอใจฉันหรือเปล่า พอใจมากก็ให้3ดาว พอใจปานกลางก็ให้2ดาว พอใจ พอใจอย่างเดียวก็ให้ดาวเดียวนะคะ ให้หัวใจสีแดงดวงเดียวนะคะ อันนี้เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆไม่ได้เจอเพื่อน เด็กๆก็ประเมินของตัวเองเลยนะคะ ระบายสีเองก็ได้ นี่เราระบายของเราให้3ดาว3หัวใจหมดเลย ระบายหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆขาลองทำดูนะคะ เนี่ย บางคนเขาก็วาดรูป บางคนก็ทำไมคะ เอารูป ถ้ามีรูปก็เอามาติด ใช่ไหมคะ ติดเอาไว้ พอตอนโต เด็กๆก็หยิบสมุดอันนี้มาดู เด็กๆก็จะได้นึกถึงว่า โอ้ ตอนเราเรียนอยู่อนุบาลเนาะ เราได้ทำสมุดบันทึก อนุบาล 3/2 ไว้ มีคุณครูชื่ออะไร2คน ก็ทำ2หน้า ใช่ไหมคะ คุณครู2คน เอามาดูนะคะ เป็นที่ระลึกตอนเล็กนะคะ พอโตขึ้นเด็กๆก็มาเปิดดู มีความสุขนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ประเมินผลของตัวเองว่าสวยมากสวยน้อย แล้วก็ระบายสีที่รูปหัวใจนะคะ พอใจมากเด็กๆก็ระบายสี 3 หัวใจเลยนะคะ ถ้าพอใจปานกลางก็2หัวใจ ถ้าพอใจก็หัวใจเดียวนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจบแล้วนะคะ หน้าปกสมุดบันทึกหนูก็ออกแบบแล้ว สวยงามทุกคนเลย เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ ออกแบบสมุดของหนู บันทึกของหนูได้สวยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแต๋วเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ